สวัสดีครับผมก็มาเจอผม MrISeeyou เนี่ยนะผมวันนี้เราจะมาทำ quest เปลี่ยนเซียน3นะครับพวก quest เบื้องต้นอะไรพวกนี้นะครับผมมันจะเริ่มตั้งแต่121นะฮะ121นะ quest เซียน3 121นะครับผมนี่121นะไม่ยอมแพ้ฮะ เป้าหมายหาอัญมณีแห่งความหลอกลวงเนี่ยครับดีดนิ้วปิ้งนะฮะประมาณนั้น เลยนะครับผมก็ quest ไปขวางที่แม่นางกิ่งท้อ ป่าแดนใต้ครับ ไปเร็วไป อันนี้มีเปล่าป่าแดนใต้ ไปเร็วไปแล้ว โอเค นะฮะแม่นางกิ่งท้อ quest 121นะ นานแล้วไม่มาเยือนป่าแดนใต้เนี่ย เซียน3โอ้โหเนี่ยไง121 22 23 24 25 26 27 28 29โอ้โห quest มันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย นะครับก็อย่างที่บอกนะ ผมจะบอกว่า quest สายอาชีพปกติกับสายฮีโร่มันจะต่างกันฮีโร่มันจะน้อยกว่า อาชีพปกติมันก็จะเยอะยาวเป็นหางว่าวอย่างนี้ฮะ รับไปนะไม่ยอมแพ้นะครับผม โอเค50 ชิ้นครับ เดี๋ยวเช็คก่อนว่ารับ quest ชัวร์121ไม่ยอมแพ้ฮะ121ไม่ยอมแพ้ครับ121ไม่ยอมแพ้ครับโอเค นั้นเราก็ไปซุยกันได้เลยนะครับผมไป ร้อยลี้ครับ ร้อยลี้สิ่งที่เราจะไปตีคือแมวซึ่งตอนนี้ผมอยู่แนว3นะฮะไม่ต้องกลัวครับผมไม่ได้เข้าหลายตัวเพราะวันนี้ เรามาแค่นี้ โอ้ เราต้องหาพื้นที่ฮะ นะฮะเราจะเซียน3แต่อาวุธเราคาร์ด5ครับ มึงซ่ามาก เชี่ยนี่ไง ตำแหน่งปัจจุบันเลยตำแหน่งที่ฮันทำ quest นะผมหาอัญมณี50ชิ้นกันเลยทีเดียว ไม่ธรรมดา50ชิ้น ไม่ได้น้อยๆ เอาตำแหน่งแมว2ตัวพอ ดอกละ900บาฮ่าเอ้ย มึงตีแรงจังวะ นี่ไง50ชิ้นได้แล้ว1ชิ้นแรกฮะ อัญมณีแห่งความหลอกลวง นี่ฮะ เมื่อกี้ quest ได้ทุกคนนะ โอเค โอเคครับ 50 ชิ้นฮะ ภารกิจนี้ก็ใช้เวลาสักประมาณสัก drop ง่ายปะง่ายอยู่ เห็นไหม เฮ้ย ง่ายอยู่เว้ย เฮ้ย ไม่ได้ยากฮะ แต่มันเยอะเหี้ย50 ชิ้น เดี๋ยวมันจะมีแบบมากกว่ามุงมากกว่าแมวไง ทลายแม่งติดรัวๆอ่ะ ทลาย2ตัว ถืออาวุธคลาส5แต่แม่งทลายซ่ามากนะบอกไว้ เออ เฮ้ย drop ง่าย 4 ชิ้นแล้วครับท่านผู้ชม นะฮะ ตอนนี้ก็ 6:30 นะฮะ 6:30 50 ชิ้นผมว่าไม่นาน ไม่นาน ชิวๆมาก หรือเปล่า โอ้ 5 ชิ้นแล้ว โอ้สบายฮะ เนอะ มาดมีท่าไม่ตายด้วย ไม่เอ๋อนะ อาชีพดาบใช้ท่าไม่ตายไม่เอ๋อเว้ย แต่ฮันกวางเอ๋อแดกเลยฮะ เอาแมว แมวตบหมอ เฮ้ย 7 ชิ้นแล้วเว้ย เฮ้ยมันตบง่ายว่ะ ดูดิครับ เฮ้ยแม่ง50 ชิ้นถ้า drop แบบนี้ไม่เป็นไร ช่วงหลังๆก็แบบเยอะเหมือนกันครับ แต่ถ้า drop ง่ายไม่เป็นไร คือไม่ต้องกลัวครับ ตอนนี้129อยู่ครับ มีหมอตัวเดียวใกล้อัพครับ นี่9ชิ้นฮะ เฮ้ยแม่งสนใจหมอกูจังเลย หมอจะเปลี่ยนเซตแล้วเนี่ย เป็นเซตสุสาน 10 ชิ้น โอ้โห ดูครับ ดูครับ 50 ชิ้นไม่นานหรอกนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนคลิปเสร็จก็แล้วกัน บ๊ายบายครับ เฮ้ย บ๊ายบายทำไม เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนคลิปเสร็จนะครับผม เอาเฮ้ย ผ่านไป7นาทีฮะตอนนี้ 7 นาทีตอนนี้ได้36ชิ้นครับ โอ้ดูดิ ดูการ drop ครับของ quest นี้ นะครับ คือมัน drop ถี่ครับ มัน drop ถี่ ใช้คำว่า drop ถี่ ใช้คำว่า drop ถี่นะ นะครับ quest 121 ธรรมดามากครับผม นะครับ มันไม่ได้ยากเนาะ แต่สายฮีโร่มันเอาชิ้นเดียวครับ <laughs> นะฮะ มันหา item อื่น แต่พอสายอาชีพปกติมันหา item อะไร อัญมณีอะไรของมันนะ หลอกลวง อย่างกับเป็นธานอสไอ้เหี้ย ก็ผมว่าน่าจะไม่เกิน45นาทีครับ เพราะว่ามันต้องการอีก13ชิ้นเอง นะไม่น่าจะเกินนั้น ตอนนี้ก็38นะ จาก6โมง 6โมงเย็นอะ6โมง 6โมงครึ่งตอนนี้6โมง38นาที นะครับ อ่ะพออัดคลิปไม่ตกเลยอะเอาแล้วไง แล้ว ก็แล้วแต่นะครับผม ก็ดูดิครับสบายชิวๆจ้า ไม่นานไม่นาน ถามว่าโดนเจ็บไหมแค่แมวก็เจ็บแล้ว นี่ แต่หลังจากนี้อาจจะเจ็บกว่า ก็แบบไม่น่าจะเจ็บมากมั้งหรือเปล่า ป๊าบ นี่39ฮะ39ได้เลย11ชิ้นเนี่ยตอนนี้39เหมือนกันนะเวลา แนวผมจาก30เป็น39ยังไม่ถึง10นาทีเลย นะทำเควสยังไม่ถึง10นาทีเลยตอนนี้ ได้เกือบครบเลย นะ เนี่ย40โอ้ย นะฮะ ไม่ถึง40นาที ไม่ใช่ไม่ถึง6:40ตอนนี้6:39ได้40ชิ้นแล้ว ขวดก็ drop เรื่อยๆนะครับผมก็ช่วงนี้เพชรขวดก็ไม่ได้อะไรมากเพราะว่าแต่ละตัวได้10กว่าชิ้นแล้วมนทินคือเกินเป้าหมายอ่ะ นะครับส่วนตัวพวกนี้ ไม่ได้เกินเพราะว่าเราไม่ได้กดยาอะไร นะครับผมเราแค่ทำ quest พอได้มนทินเราก็กดจนตอนนี้มันแซงไมยูจินทั้ง2ตัวซึ่ง เราก็ไม่ได้อะไรมากกับการแซงไมยูจิน นะครับ ซึ่งตอนนี้เราคำนวณแล้วเรากะคะเนแล้วแบบมันไม่ทันจริงๆไม่ทันเลยนะที่นี่จะเปลี่ยนคลาสกันยังไงนะผมเลยวนมาทำคลิปแบบสายปกตินะผมมีทั้งคลิปฮีโร่คลิปสายปกติกันดูเดือดไปหมดนะผม สำหรับการเปลี่ยนคลาสเซียน3นะมันค่อนข้างจะเป็น quest ต่อเนื่องพอๆกับการที่เราไปเรียนหนังสือแล้วแบบมันต้องเป็นวิชาตัวต่อที่มันต้องผ่านตัวแรกไปได้แล้วมันต้องมีตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4นะครับผม เรานึกถึง quest 80มันอยู่ในขั้น80ทีเดียวแต่ถ้า quest 130มันจะเริ่มตั้งแต่121เลยมันเป็น quest ต่อเนื่อง ซึ่งถ้าเราพลาดแบบ ไปทำตอน100ไม่ใช่110ไปทำตอน130ทีเดียวมันก็แบบเหี้ยเหนื่อย แต่จริงๆวันเดียวได้แต่ปัญหาคือ quest ขั้นสุดก่อนสุดท้าย มัน35ชิ้น นะครับถ้ากดยันโยมันก็จะ ได้2เท่าเพราะว่าปกติเราจะได้แค่5ชิ้นต่อวัน ถ้าพอกดยันโยมันจะได้10ชิ้น ใช่ไหม 10 ชิ้นก็3 วัน 4 3 วัน กดยันโย3ใบใช่ไหม โอ้ไม่น่าคุ้ม นะเพื่อ quest เรารอได้ครับ เพราะช่วงนี้เข้าเซิร์ฟยากนะครับผม แต่พรุ่งนี้จะเพิ่ม channel 2 channel เว้ย นะต้อนรับผู้ กักตัวโควิดนะไม่รู้จะพอหรือเปล่า โอ้ยเหลืออีก4 ชิ้น สบายมากเลยตอนนี้42 นาทีครับ จาก 6:30 เนี่ยตอนนี้12 นาทีเท่ากับทำ quest ไป12 นาทีเว้ย มัน drop ง่ายเว้ย แต่เปลืองยาชิบหาย นี่47ไม่เกิน15 นาที quest นี้อ่ะ ถ้าทำหลายตัวนะ แต่ทำตัวเดียวผมว่าอาจจะแบบ ช้ามาหน่อยแต่ก็ไม่เยอะหรอก มัน drop ทีอ่ะ มัน drop ทีจริงๆเนี่ย48 49แล้วครับผม13 นาทีครับ13 นาที เฮ้ยชิ้นสุดท้าย เฮ้ยนี่ <laughs> มีนินแก๊งฟาร์มอยู่ตรงนู้น นี่50ครบเลยจ้า นี่เนี่ยมันนี ไปป่าใต้เลยฮะ ฮัลโหล ส่ง quest ก่อนฮะขั้นแรกของเรา ฟิงเสร็จแล้วฮะผม อีกหนึ่งขั้นนะผม item สูญหายไปแล้ว นะครับผม เอา ผ่าน งานเข้าแล้วตัวนี้ยังไม่ได้ฮะ เดี๋ยว ตัวนี้ต้องไปทำ quest ก่อน เหลือชิ้นหนึ่ง นะครับผม ตี quest โอเค เมื่อกี้มันว้าไปพอดี นะครับผมอ่ะ เสร็จแล้ว2ตัวเหลือตัวเดียว เอาสู้ๆหน่อยกับบี เอ็งต้องทำคนเดียวแล้วแหละขี้เกียจว้าไปมา เว้นไว้กูหน่อยดิ มึงจะแบบวิ่งมาลากถึงตรงนี้เลยเหรอวะ มีการวิ่งมาลากแล้ววิ่งกลับด้วย ตบแรงแท้ นะครับผม โอ้แกไม่น่าว้าไปซื้อโสมซื้อยาเลย รู้ป่ะ มันทำให้เกิดการผิดพลาด นิดนึงเลยรู้ไหม ชิ้นเดียว เอาแล้วบอย ชิ้นเดียวไม่เฟี้ยวแล้วละสิ เฮีย ไม่ตกด้วย ชิ้นเดียวไม่ตกด้วย บอย งานเข้าแล้ว อะไรวะ เอ้ยได้แล้วไป แบบนั้นก็ได้วะ นะครับผมโอเค ทำ quest ไปพร้อมกันชวบ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนกับผม MrISeeyou ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe กันนะครับผม